โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์แต่ละทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover จากเซิร์ฟเวอร์ Garena นะครับและก็ต้องขอย้ำนะว่าคลิปนี้เป็นการ spoil ทั้งเซิร์ฟไทย Garena และรวมไปถึงญี่ปุ่นและก็เกาหลีด้วยนะครับเนาะแต่ว่าโดยปกติเนี่ยการ spoil ของเซิร์ฟ Garena เนี่ยจะเป็นการ spoil ที่ตรงกันหมดเลย ยกเว้นนะครับขอย้ำยกเว้นแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นที่มีการ spoil ที่คลาดเคลื่อนกันมาจากหลาย ๆ ช่องทาง ซึ่งอย่างที่บอกครับการ spoil เนี่ยผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับชม ถือซะว่ามันเป็นความบันเทิงก็ได้ ถึงแม้ว่ารอบก่อนๆจะ spoil มาถูกทั้งหมดเลย แต่ว่ารอบนี้เราต้องมาดูแล้วก็พิจารณาไปด้วยกันแล้วนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรู้แล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปี แล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover Free Fire อาร์ วี และรวมถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม Black Clover อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover ซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยกันครับโอเคมา อ่ะอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆก่อนแล้วกันว่าผมเนี่ย อ้างอิงเนี่ยมาจาก สี่ แหล่งช่องทางด้วยกันเนาะก็หลักๆเลยเนี่ยอันนี้คืออันแรกนะครับก็คือคุณ บี ที ซี List นั่นเองนะครับเนาะก็การ spoil ของเขาเนี่ยนะครับก็คือ spoil ตัวของตู้ซีซั่นสามที่มีเฟอร์โกเลียนชาร์ลอตและก็แจ็คริปเปอร์ร่างอาจารย์มาใช่ไหมครับซึ่งเขา spoil มาว่าจะเข้าวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเวลาตีสี่นะครับก็คือเดือนนี้นั่นเองอ่าซึ่งจะมาแทนโดยปกติตัวของเขาเนี่ยจะเป็นซีซั่นสี่ใช่ไหมแต่ว่าโดนเลื่อนมาเป็นซีซั่นสามนะครับประมาณนี้เพราะว่าตัวของยูโน่แล้วก็ตัวของวานิซ่าน่าจะไปแจกเป็นตัวฟรีแต่ผมลืมเห็นตัวนี้ครับที่มาจากอีกช่องทางหนึ่งจาก Twitter เหมือนกันนะครับเขามีการ spoil ตั้งแต่วันที่สี่มกราคมแล้วซึ่งเขา spoil เนี่ยบอกว่าตัวของยูโน่เนี่ย นะครับสังเกตว่าจะเป็นตัวของซีซั่นสองใช่ไหมแล้วก็ฟาน่าร่างเทพสามตาเนี่ยแล้วก็ตัวละครราชินีแม่มดแล้วก็แบล็กแอสตาเนี่ยจะไล่เข้ามาเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเอ๊ะเราแบบ แบบฟังหูไว้หูเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าพอเรามาดูอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือช่องทางนี้เนี่ยเป็นของอ่าที่ผมติดตามมาตั้งแต่ตัวเซิร์ฟญี่ปุ่นยังไม่เปิดเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเป็นช่องแกะโค้ดเหมือนกันเป็นของยูทูบเบอร์นะครับชื่อว่าคุณกุ๊กกี้นะครับอ่าเป็นคุณกุ๊กกี้ก็คือเอ่อ คนนี้นะครับ อ่าคนนี้นะครับ อ่าแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าคราวนี้เขามีการ spoil ไว้ด้วยอ่าเขามีการ spoil ซึ่งรอบนี้เนี่ยนะครับเขา spoil ตรงนี้เป็นแผนผังเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันดูนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าเรามาดูเนี่ยอันนี้คือแผนผังที่เป็นตัวของการ spoil รอบแรกใช่ไหมครับที่เราเคยแบบได้มาแล้วนั่นแหละเนาะก็คือเป็นอันที่เราแบบผ่านมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นซีซั่นหนึ่งนะครับตัวของยามิตัวของฟาน่าตัวของลิสนะครับตัวของตู้ซีซั่นสองตัวของอ่าไอตัวจูเลียสอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็คาฮาโนะเนี่ยเป็นตัวที่แบบเราเจอมาหมดแล้วอันนี้คือตัดผ่านไปได้แต่ว่าคราวนี้เนี่ยจะมีการ spoil ตัวของเซิร์ฟญี่ปุ่นก็คือวันที่สิบเอ็ดมกราคมเนี่ยนะครับจะเป็นตัวของอ่ ยามินะครับแล้วก็ตัวของลักซ์นะครับซึ่งแน่นอน confirm มาแล้วนะครับเพราะว่าผมไปดูจาก Official มาแล้วเข้าจริงๆวันที่สิบเอ็ดมกราคมแล้วก็สามสิบมกราเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะว่าจะเป็นเจเลออนเป็นตัวละครจากซีซั่นแปดเหมือนกันประมาณนี้นะครับแล้วก็สังเกตครับตัวละครที่เป็นตัวละครในตอนที่เป็นซีซั่นเก้าเนี่ยนะครับก็คือเดือนต่อไปวันที่ยี่สิบเจ็ด จะเป็นตัวละครอ่าโซละอ่าจากหน่วยกระทิงดำและก็จะมีตัวของวาเนซ่าล่างตัวของด้ายแห่งโชคชะตาก็คือเป็นตัวล่างแมวอ่ะได้แมวมาแล้วนะครับแล้วก็ตัวละครซีซั่นที่เก้าเนี่ยยังไม่บอกว่าเป็นใครแต่ถ้าถามผมนะถ้าถามผมมีโอกาสที่จะเป็นตัวละครจากซีซั่นนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดู มันจะเป็นตัวละครจากตรงนี้เอ่อตัวนี้สังเกตครับตัวละครซีซั่นหกจะมีตัวของแมกนา และก็ตัวของชาร์ลอตซีซั่นหก อ่าตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าปกตอนสองร้อยหกสิบสามของ Black Clover และตัวละครซีซั่น ตัวของซีซั่นแปดนะครับก็คือยามิร่าง bad boy แล้วก็ลักซ์ โอกาสที่ซีซั่นเก้าจะเป็นตัวละครในนี้ก็มีโอกาสซึ่งกูดูทรงแล้วแม่งโนเอลอีกร่างแน่เลยโนเอลมี limited สองตัวนะครับ limited ฮาโลวีนกับ limited ชุดว่ายน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาโนเอลทรงโนเอลอีกเนี่ยก็บันเทิงเลยครับหรืออาจจะเป็นน้องนกก็ได้ไม่แน่ใจนะแต่ดูทรงแล้วเนี่ย ถ้าถามผมนะแอสตาก็มี limited สองตัวครับร่างชุดว่ายน้ำกับร่างนักเรียนถ้าแม่งมาสองตัวนี้อีกนะคือบันเทิงเลยครับมึงมาเยอะเกินอ่ะแต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าตัวอื่นมันไม่เห็นได้ตัวซ้ำยกเว้นแอสตากับตัวของอ่าโนเอล อ่ามีโอกาสที่จะเป็นโนเอลแล้วก็แอสตาหรือถ้าเขาแหวกแนวมาก็เป็นน้องอ่ารองหัวหน้าหน่วยอ่าเพลิงใช่ไหมแล้วก็ผมว่าโกสไม่น่ามาอีกรอบนะอาจจะเป็นยูโน่นะครับแต่ว่ายูโน่ก็มีหลายร่างเหมือนกันก็ไม่แน่ใจแต่ส่วนตัวคิดว่าโนเอลกับแอสตาเนี่ยมีโอกาสมากสุดนะน่าจะเป็นตัวของซีซั่นนี้อันนี้คือให้ผมมโนนะเพราะว่าถ้าเราดูซีซั่นหกกับซีซั่นแปดอะมาจากตัวของซีรีส์นี้หมดเลยก็คือเป็นหน้าปกของอนิเมะนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเรามาดูต่อนะครับอันเนี้ยนอกนั้นเนี่ยเราจะเป็นการแบบอ่า spoil แค่เดือนเนาะก็คือซีซั่นสิบซีซั่นสิบเอ็ดซีซั่นสิบสองเนี่ยก็ไล่มาเป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือนอะไรไปประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ถ้าเรามาดูของไทยคราวนี้นะครับหรือว่า Garena เนี่ย สังเกตครับอย่างที่ผมบอกไปว่าตอนแรกเนี่ยนะครับมันมีการอ่าเรียกได้ว่าเป็นการ spoil ที่ตรงกันหมดเลยแต่ยกเว้นอันนี้ อันนี้เนี่ยนะครับของคุณ บี ที ซี Leaks เนี่ยเขาบอกว่าตัวของยี่สิบห้าอ่ามกราคมเนี่ยตีสี่ตู้นี้จะเข้าใช่ไหมอ่าแต่ว่าคุณคุกกี้เนี่ยนะครับบอกว่าวันที่สิบแปด มกราคม ไปจนถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ อันนี้คือเวลาออก ซึ่งส่วนตัวคิดว่า spoil ของคุณกุ๊กกี้ค่อนข้างโอเค แล้วก็ส่วนตัวคิดว่าน่าจะใช่ เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมเคยบอกตั้งแต่ตอนที่ spoil ของคุณ บี ที ซี Leaks แล้วนะครับว่าผมมองว่ามันช้าไป เพราะอะไรนะครับ ผมไม่ได้พูดมั่วๆนะ ผมเคยพูดในคลิปก่อนหน้านี้ที่ spoil เกี่ยวกับตัวซีซั่นสามไปแล้วนะครับ เพราะว่าในเกมถ้าเรามาดูดีๆนะครับ ข้อสังเกตที่มันเห็นได้ชัดที่สุดคือตัว Battle Pass Battle Pass เนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองเนี่ยนะครับ มันจะเข้ามาพร้อมกับตัวละครซีซั่นนั้นเสมอ เพราะว่าการซื้อ Battle Pass จะได้เลือกตัวของการ์ดซีซั่นนั้นๆเลยหนึ่งใบ แล้วก็ระยะเวลาเหลืออีกประมาณ แปด วันกับ ห้า ชั่วโมงอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ผมมองว่าการ์ดซีซั่นหรือว่า Battle Pass หมดปุ๊บเนี่ยตัวละครซีซั่นใหม่เนี่ยน่าจะเข้ามาค่อนข้างชัวร์มากกว่า ซึ่งอย่างที่บอกวันนี้วันที่ เก้า เหลืออีกประมาณ แปด วัน เก้า วันเนี่ยเห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอามารวม แปด วันกับอีก ห้า ชั่วโมง แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ เก้า เนี่ยมันจะพอดีวันที่ สิบแปด พอดี นะเพราะฉะนั้นแต่มันก็ไม่แน่นะ ถ้าคุณ บี ที ซี Leaks เนี่ยเขาแกะโค้ดมาว่าเป็นวันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นวันนี้ก็ได้ แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะช้าไป ผมก็เลยมองว่าอ่ะถ้าเรามาดูดีๆเนี่ย สิบแปด มกราเนี่ย ถ้าดูจากในเกมข้อเท็จจริงเลยเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นวันนี้นะออกอีกทีก็คือ หก กุมภาพันธ์ประมาณนี้ แล้วดูครับ ต่อจากนี้ สิบเก้า วัน เป็นตัวของเวสโตร่างสามตา แล้วก็ตัวของหัวหน้าไททันนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูดีๆ ปกติแล้วมันจะเข้ามา patch ที่ เก้า ก็คือเนื้อเรื่องบทที่ หก ซึ่งประเทศไทยเข้าแล้วเนื้อเรื่องบทที่ หก ใช่ไหม และถ้าเรามาดูดีๆครับ นี่ สองตัวนี้เข้ามา เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเข้ามาเร็วๆเหมือนกัน แต่อย่างที่บอกครับ เขาเขียนไว้ อันนี้เป็นการแกะโค้ดมาเนาะ ก็คือเดือนที่ สอง ก็คือเดือนกุมภาพันธ์วันที่ หก ประมาณนั้น หก กุมภานะครับ ก็คือรอตู้นี้ออกปุ๊บ ตู้นี้เข้าเลย ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น อ่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องมาลองดู แล้วก็ต่อไปครับ เป็นฟาน่าสามตา ฟาน่าลัดเฉย ถามว่ามันเหมือนอะไรครับ มันเหมือนกับคนนี้ที่เขา spoil มา ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันใช่หรือเปล่าไง ไม่ชัวร์ว่ามันใช่หรือเปล่า แต่อย่างที่บอกครับ พอเขาบอกว่าเฮ้ย มันเป็นยูโน่แล้วก็ฟาน่าเนี่ย เฮ้ย แปลกๆว่ะ ปกติฟาน่านะครับ ปกติฟาน่าเนี่ยจะเข้ามาตัวของแบบว่า patch ที่ สิบสาม patch สิบสาม ฟาน่าสามตาเข้า อ่า โดยหลักแล้วเนี่ย ถ้าเป็นตัวของเวสโตเข้ามาใช่ไหม เป็นตัว patch ที่ เก้า patch ต่อไปต้องเป็น patch ที่ สิบ ก็คือตัวของตู้นี้ อ่า ตู้นี้นะครับ ตู้ Limited Season ห้า แต่ว่าอย่างที่บอกครับ ต่อจากตู้นี้ก็จะเป็นตู้ของยูโน่ล่างเข้าหน่วยรุ่งอรุณแล้ว แล้วก็รองหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณ แต่กลายเป็นว่าลัดยับยับเลยครับ ลัดยับยับเลยก็คือมีฟาน่าเทพสามตา แล้วไปเวของยูโน่แล้วก็รองหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณเลย คือแบบเชี่ย มึงลัดยังไงวะเนี่ยนะครับแล้วก็นี่ครับอ่าเขาอ้างอิงอันที่เราดูเมื่อกี้มาเลยอ่าเป็นช่องที่เราดูเมื่อกี้มาเลยนะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันตามนี้จริงก็คือลัดแบบแบบลัดเลย ลัดลัดเกินเนื้อเรื่องอะนะครับเพราะว่าปกติเนี่ย ฟาน่าเนี่ยมันจะไปตีตัวของราชินีแม่มดใช่ไหมแล้วก็ตัวของพวกแอสตงเอสตาอะไรอย่างเงี้ยคือมันถือว่าลัดเนื้อเรื่องพอสมควรนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นครับ อ่าต่อจากนั้นเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกเป็นแอสตาตรงนี้ อ่าถ้าเรามาดูดีๆเนี่ยนะครับมาดูดีๆเนี่ย ปึ๊บปึ๊บเนี่ยนะครับอ่านี่ ตัวของน่าจะเป็นเดือนแบบเดือนต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหม อ่าเดือนต่อไปเนี่ยนะครับก็คือซีซั่นสี่ซึ่งโดยปกติจะเป็นซีซั่นห้าของเซิร์ฟญี่ปุ่นใช่ไหมนะครับจะเป็นตัวของโนเอล limited ร่างฮาโลวีนแล้วก็ชามี่ อ่าจะมาประมาณนี้นะครับและต่อจากนั้นสามสิบวันก็จะเป็นฟาน่าสามตามาพร้อมกับราชินีแม่มด แล้วค่อยเป็นแอสตา แต่อย่างที่บอกครับคือฟาน่าแม่งลัดเข้ามาตู้นี้แล้วก็งงเหมือนกันอันนี้คือฟาน่าเป็นตู้เดี่ยวๆนะ นะเป็นฟาน่าตู้เดี่ยวๆเลย เออซึ่งเป็นเบิร์กเน่สามตาแล้วด้วยแสดงว่าฟาน่าจะ rerun สองรอบเหรอก็คือตู้รอบนี้แล้วก็ตู้รอบโดยปกติที่มากับราชินีแม่มด อ่าโดยปกติแล้วเนี่ยสองตัวนี้มาพร้อมกันนะครับมา patch สิบสามพร้อมกันเลยก็คือมา patch นี้มาพร้อมกันทั้งสองตัวนะครับก็คืออ่าฟาน่าใช่ไหมแล้วก็ราชินีแม่มดมาพร้อมกันนะครับสองตัวนี้มาพร้อมกันพร้อมเนื้อเรื่องนะครับพร้อมเนื้อเรื่อง อ่าประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าแปลกๆเหมือนกันถ้ามาแบบนี้นะขอย้ำถ้ามาแบบนี้นะครับเห็นไหมอ่าและต่อจากนั้นก็เป็นแอสตาตามเนื้อเรื่องเพราะฉะนั้นดูทรงแล้วโอ้เซิร์ฟการีน่ามึงลัดยับหมาเลยนะครับเดือนต่อเดือนเนี่ยมึงมากี่ตู้เนี่ยดูทรงนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นคือความบันเทิงที่แท้ true ครับความบันเทิงคือต่อจากนี้ก็คือตัวละครซีซั่นห้าซีซั่นห้าเนี่ยถ้าเรามาดูนะครับ เอ่อโอเคนี่ครับซีซั่นห้าสังเกตครับถ้าเรามาดูเนี่ย ซีซั่นห้าเนี่ยโดยปกติจะเป็นซีซั่นหกของเซิร์ฟญี่ปุ่นใช่ไหมก็คือมีแมกนาแล้วก็ชาร์ลอตนะครับแล้วก็จะเข้ามาในเดือนนี้อ่าและต่อจากนั้นยี่สิบวัน โซละ และก็วาเนซ่าล่างตัวของแบบว่าเส้นด้ายแห่งโชคชะตาเข้ามาแล้วซึ่งโดยปกติเนี่ยนะครับตัววาเนซ่าเนี่ยมันก็ควรจะมาตอนต่อจากเนื้อเรื่องของราชินีแม่มดอยู่แล้วผมก็เลยคิดว่ายังไงก็ต้องน่าจะเป็นวาเนซ่า แต่ว่าโซล่าเนี่ยมันจะมาตอนที่หน่วยแอสตามันฝึกเสร็จแล้วนะครับอันนี้ spoil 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 หน่อยก็คือหน่วยแอสตาฝึกเสร็จในน้ำพุเจอตัวเจเลออนแล้วใช่ไหมแล้วค่อยมาเจอโซล่าแต่อย่างที่บอกครับถ้าเรามาดูเนี่ย คือถ้าเรามาดูเนี่ย ไอตัวเซิร์ฟญี่ปุ่นนะนะครับเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย เซิร์ฟญี่ปุ่นโซละกับตัวของวานเนซ่าเนี่ยเข้ามาหลังเจเลออนนะ เห็นไหม เชี่ยกาลีน่ามึงเอาสองตัวนี้มาก่อนเลยเหรออย่างที่บอกนะว่าถ้ามันเป็นตามนี้นะมันคือการ spoil นะครับอย่างที่บอกมันคือการ spoil นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าซีซั่นห้าเข้ามาต่อจากนั้นอีกยี่สิบวันโซละแล้วก็ตัวของวานเนซ่าล่างได้แห่งโชคชะตาเข้ามาใช่ไหมอ่าต่อจากนั้นซีซั่นหกครับก็คือเดือนต่อไปเป็นตัวของยามิแล้วก็ลักซ์อ่าแล้วก็ต่อมาก็เป็นตัวของเจเลออนอันนี้ก็คือจบเลย อ่าแต่อย่างที่บอกมันมีการลัดแทนที่สองตัวนี้จะเข้าหลังสอง สามตัวนี้ใช่ไหมแม่งเข้าก่อนเลยแต่อย่างที่บอกคือมันก็เป็นตามเนื้อเรื่องเนี่ยวานเนซ่าเนี่ยไปตามเนื้อเรื่องแต่ไอตัวโซล่าเนี่ยไม่ใช่มันจะเจอหลังจากตัวเราเจอเจเลออนก่อนครับผมจำไม่ผิดนะอันนี้ spoil นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย spoil โดยหลักเนี่ยจะมีประมาณนี้แล้วก็อ่านี่เป็นตัวละครต่อไปจากนี้อีกสองตัวซีซั่นนี้ก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับเนาะเพื่อนๆก็พิจารณาอย่างไงเนี่ยก็ลองคิดตามเอาเองนะครับแต่อย่างที่บอกนะว่ามันจะมีแค่ไม่เหมือนกันแค่ครั้งเดียวในรอบนี้ก็คือตัวของซีซั่นสามเนี่ย ซีซั่นสามเนี่ย อ่าคุณคุกกี้เนี่ยบอกว่ามาวันที่สิบแปดใช่ไหมแต่ว่าคุณ บี ที ซี Leaks เนี่ยบอกว่าวันที่ยี่สิบห้าส่วนตัวเนี่ยคิดว่าคุณคุกกี้เนี่ยน่าจะค่อนข้างถูกมากกว่าเพราะว่าถ้าเรามาดูในเกมอ่ะมันก็เหลือระยะเวลาอีกเก้าวันอ่ะแปดวันกับอีกห้าชั่วโมงใช่ไหมวันนี้เป็นวันที่เก้าอ่ะพอดีรวมกันเป็นวันที่สิบแปดส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นวันที่สิบแปดแต่ก็อย่างที่บอกมันก็มีโอกาสเป็นวันที่ยี่สิบห้าเหมือนกันอ่าเพราะฉะนั้นหลักๆก็คือตามนี้นะครับลองพิจารณาดูกันเอาเองอันนี้เป็นการ spoil ที่ผมเอามาจากสี่แหล่งช่องทางอ่ะลืมอีกช่องทางหนึ่งลืมลืมลืมเอามาจาก Discord นะครับ Discord เนี่ยนะครับคนนี้ก็เป็นการปล่อยข้อมูลเนี่ยจากหลายๆแหล่งช่องทางเหมือนกันสังเกตเห็นไหมครับอ่านี่เป็นการปล่อยนู่นนี่นั่นตัวละครตัวละครเนี่ยจากหลายๆตุงหลายๆตัวเนี่ยนะครับทั้งตัวของเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยก็มีการปล่อยเหมือนกันเห็นไหมนะครับคือเขาปล่อยออกมาเป็นการแกะโค้ดแกะนู่นนี่นั่นเป็นการอันนี้เลยเพราะฉะนั้นช่องทางเนี้ยก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือเหมือนกันคือ spoil มานานเป็นเดือนน่ะนะครับเนาะแล้วก็ถูกด้วยแล้วก็เขา spoil ว่าตัวของซีซั่นสามเนี่ยจะเป็นตัวของอ่าชาร์ลอตแจ็คเดอะริปเปอร์แล้วก็เฟอร์โกเลียนร่างชุดอาจารย์แต่เขาไม่ได้เขียนกำกับวันไว้ไงอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะมีสองช่องทางก็คือช่องทางนี้ใช่ไหมแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางของคุณ บี ที ซี Leaks ที่พูดเกี่ยวกับตัวซีซั่นสามแต่คราวนี้เนี่ยมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางคุณคุกกี้อ่าผมก็เลยคิดว่าซีซั่นสามน่าจะมาวันที่สิบแปดมกราคมมากกว่าในความคิดเห็นนะเพราะว่ามันจบพร้อมกันกับ Battle Pass อ่ะมันมีโอกาสที่จะเป็นมากกว่าแต่ถ้ามันเป็นยี่สิบห้าก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าระยะเวลาตัวของ Battle Pass เนี่ย มันจะหมดระยะเวลาในในอีกประมาณแปดวันกับอีกห้าชั่วโมงก็จริงแต่รับรางวัลได้อีกสิบเอ็ดวันกับอีกห้าชั่วโมงเพราะฉะนั้นเราก็สามารถบวกไปได้เหมือนกันอีกสิบสองวันแต่ถ้าบวกไปอีกสิบสองวันเนี่ยก็สุดๆก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดอยู่ดี นะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกก็คืออาจจะเป็นสิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดหรืออาจจะเป็นยี่สิบห้าก็ได้เพราะฉะนั้นมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่มัน อย่างที่บอกครับมันแค่แบบไม่ไม่ไม่กี่วันนะแต่อย่างที่บอกก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันแต่ว่านอกนั้นเนี่ยถ้ามันมาตามนี้จริงก็บันเทิงครับลัดกันมันอยู่พอสมควรคือถ้ามึงจะอัดมาอย่างนี้ฟาน่าสามตามาก่อนปุ๊บเนี่ย holy shit ตอนแรกอะผมกะจะดองใบกาชายังไงรู้ไหมตู้นี้ผมข้ามผมเอาชาลอตตัวเดียวแล้วผมจะไปรออีกทีนึงตอนตัวของนี่ครับ ตัวนี้ไอตัวนี้ อ่าเพราะว่าตัวนี้จะมาก่อนก็คือซีซั่นสี่นะครับก็คือตัวของโนเอลแล้วก็ชามี่แล้วผมจะไปรอตัวของตู้นี้อ่าซีซั่นหกใช่ไหม นะครับแล้วไปฟาน่าแล้วก็แอสตาแต่แม่งลัดมาแบบฟาน่าก่อนนี่แบบโห ก็ต้องเปิดนะครับเพราะว่าฟาน่ามันก็ตบทั้งโนเอลแล้วก็จูเลียสอะนะครับได้มาก็ดีอะนะครับก็ตึงๆมืออะ damage ultimate skill อะ damage ทั้งทีม หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะแต่ถ้าเก็บ stack ความโกรธครบห้าชั้น สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะโดนทีมแม่งตายทั้งทีมอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตีตัวนี้คือตีไฟเผาด้วยและไฟเผาแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งทีมด้วยนะคือแบบ what the fuck holy shit คือมึงแรงมากนะครับทั้ง พี วี อี พี วี พี เนี่ยตึงๆเลยฟาน่าสามตานะครับแล้วก็ตัวนี้แนะนำว่าเอายูโน่ตัวเดียวถ้าจะเน้น พี วี พี ยูโน่เนี่ยติด top พี วี พี ติด top สิบ พี วี พี เลยคือแม่งเก่งมากนะครับเป็นตัวละครที่เน้นใบอย่างเดียวใบกับใบกับลบ เอส พี มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็มาซีซั่นนี้ก็เอาตัวนี้เออหรือเขาคิดมาแล้วว่าว่าคนแม่งก็ต้องรอเปิดฟาน่าก็ยัดฟาน่าก่อนเพื่อดูดเงินเลยละกันประมาณนี้นะครับแล้วก็ยูโน่มาก็เปิดเอายูโน่ถ้าใครอยากได้ พี วี พี แต่ผมไม่ซีเรียสมันไม่ค่อยเก่ง พี วี อี ผมก็เลยไม่ค่อยสนใจผมจะมาสนใจชามี่แล้วก็ตัวของโนเอลล่างซีซั่นตัวของฮาโลวีนนะครับเพราะว่าเก่งทั้ง พี วี พี และ พี วี อี ด้วยอ่ะแล้วก็ฟาน่ากับตัวนี้สองตัวนี้ก็ได้สักตัวหนึ่งก็พอแล้วก็เอาทุกอย่างมาเปิดแอสตาแล้วก็มาซีซั่นนี้ก็เอามาเปิดตัวนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็สองตัวนี้ ไม่รู้เก่งไหมแต่ของมันต้องมีนะวาเนซ่ากับตัวของโซล่าเนี่ยก็ถือว่าได้อยู่นะครับแล้วก็มาตัวนี้ก็คือแม่งก็ต้องเปิดอีก <laughs> ต้องเปิดอีกเพราะฉะนั้นเฮ้ยลัดแพทแปลกๆเหมือนกันนะครับถ้ามาแบบนี้เพราะฉะนั้นฟังแล้วก็พิจารณาตามแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันคือการ spoil อาจจะตรงตามนี้หรือไม่ตรงตามนี้ก็สุดแล้วแต่ละกันก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ